อ่าก็สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมา ทำการปลูก เจ้าฟักทองยักษ์กันนะครับอ่าสังเกตจากเมล็ดนะครับ ใหญ่มาก อ่าต้นนี้ก็อายุได้ประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะครับหลังจากที่บ่มเมล็ดแล้วก็ พอกล้าขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกกันนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะเตรียม หลุมนะครับขนาดห้าสิบคูณห้าสิบเซนติเมตรนะครับแต่อันนี้ไม่ถึงนะครับก็ประมาณสักสี่สิบห้าเกือบเกือบห้าสิบได้อยู่นะครับ ฟางหญ้านะครับ ขุยมะพร้าว แล้วก็ที่สำคัญนะครับมีไข่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเอาไข่มาทำอะไร แล้วก็มีตัวช่วยครับท่ออากาศนะครับเพื่อเพิ่มออกซิเจนในดินนะครับ ให้กับ เจ้าฟักทองของเรานะครับอ่าเดี๋ยวผมเอากล้อง ขึ้นไปตั้งก่อน อ่าเริ่มแรกนะครับเราก็ต้องมา ทำหลุมปลูกให้มันได้ตามที่เราต้องการก่อนนะครับ ก็เลือกเอา หินออกไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเอา เสียมเจาะช่องสำหรับ ใส่ท่อนะครับ โอเคได้หลุมแล้วนะครับเดี๋ยว ดินขึ้นมาก่อน ตัวท่อนะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับจะมีการ เจาะรูไว้ที่ท่อด้วยนะครับ ท่อตัวนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับเอาไว้ให้เราสามารถที่จะ เติมปุ๋ย หรือว่าเติมอาหารให้กับเขาได้โดยตรงเลยนะครับ โอเค นะครับ ปักลงไป ประมาณนี้เลยนะครับ ใกล้ๆท่อนะครับให้เรา เอาหญ้าเนี่ย ใส่ลงไปก่อนเล็กน้อย นะครับเห็นไหมครับเอาหญ้าใส่ไปก่อนเล็กน้อยนะครับ จากนั้น เราก็ทำการเอาไข่ไก่ของเรา วางลงไปนะครับ เมื่อถึงเวลาหนึ่งนะครับไข่ไก่ของเราเนี่ยมันจะเน่าแล้วก็ จะแตกออกนะครับ กลายเป็นปุ๋ยให้กับ ต้นไม้ของเรานะครับ อ่ะโอเคเอาหญ้าแห้งใส่ตามลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยมะพร้าว สับปนๆกันลงไปนะครับ โกยมันลงมาครับ คลุกๆให้มันเข้ากัน อ่าโอเค จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็เอา ดินปลูกที่เราเตรียมไว้นะครับ มา มาใส่ครับ ครับ อันนี้เป็น เป็นดินที่เราเคยใช้ปลูก เมลอนมาแล้วนะครับ ก็จะมีใบก้ามปูแล้วก็พวกมูลสัตว์ ด้วยเล็กน้อยนะครับ อ่าไม่พอนะฮะ เอารองไว้ก่อนชั้นหนึ่งนะครับ อ่าต่อไปชั้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ ปุ๋ยหมักจากขี้ม้านะครับ ลงไปอีกชั้นหนึ่ง ชึบอ่า โอเค ตัวนี้ดีมากนะครับ จะเป็นปุ๋ยที่ หมักจากขี้ม้านะครับ แล้วก็ขี้วัวเล็กน้อยนะครับ ขี้ม้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขี้วัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วที่เห็นขาวๆนะครับ อันนี้จะเป็น จุลินทรีย์เจ้าปลวกนะครับ ใส่มันเข้าไปด้วยนะครับ อ่าโอเค ลองก้นหลุมประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสัก สิบห้าวันเราค่อยมาเติมให้เขาอีกรอบหนึ่ง อ่าต่อไปนะครับ เราก็ใส่ดินถุงของ ที่ทำงานนะครับ เป็นสูตรที่ใส่ใบก้ามปูด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ จะได้ช่วยให้เขาเนี่ย โตเร็วขึ้น นะครับ อ่ามาเลย นะครับ เป็น ดินถุงที่มีส่วนผสมของ ขี้เถ้าแกลบนะครับ ครับ ใส่ลงมาก่อน ประมาณหนึ่งบี้บี้หน่อย อ่านั่นนี่ขออีกถุงนึง ปึ๊บ อ่าโอเค อย่างน้อยก็ให้มี พื้นที่นะครับอ้าว ถุงนึงครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ อ่าโอเคใช้ได้แล้ว ทีนี้นะครับเราก็ ขยี้ขยี้ให้อย่างให้เข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับเราเอา พระเอกของเรานะครับก็คือเจ้า ต้นฟักทองยักษ์ มาเลยครับนี่ ถ้วยเป็นถ้วยกระดาษนะครับ เราสามารถฉีกออกได้เลย นี่ครับ เห็นไหมครับว่าราก รากของเขาเนี่ย ออกมาข้างๆแล้วนะครับ แทงออกมาแล้วแสดงว่าต้องการหาทางไปแล้วตอนนี้ คุยนิดนึง อ้าวลืมบอกไปนะครับ วัสดุที่เรา ใช้ในการเพาะกล้าตัวนี้นะครับ เป็นพีทมอสนะครับ มันก็จะมีคุณสมบัติในการจับน้ำได้ดีนะครับ จะเห็นไหมครับว่า เราแกะออกมาแบบนี้ราก เดินได้ทั่วนะครับ แต่ว่ามันจะไม่หลุด อันนี้ขออีกถุงนึงครับ
เดินช้าๆดิตัวมันที่โกงอ่ะ
ใส่สี่ถุงเลย ส่วนดินที่เราขุดขึ้นมาจากเดิมนะครับ เดี๋ยวเราเอามาทำเป็น กำแพงล้อมรอบไว้ อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยากสำหรับการปลูก พยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัส ให้ดินไปสัมผัสที่โคนเขานะครับ ไม่เว้นตรงที่เป็นพีทมอส เอาไว้นะครับ จะช่วยรักษาให้โคนเขาแห้งตลอดนะครับ อ่าโอเค อ่าเป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับ การปลูกเดี๋ยวเรามา ทำ ล้อมให้มันหน่อยครับ กัน เอาล้อมไว้นะครับ กัน น้ำจากด้านนอกนะครับ ไหลท่วมลงมา เพราะคาดว่า จะมีฝนตกนะครับ อ่าเราก็เอาเศษหญ้าแห้งนะครับ ที่ เราตัดตัด จากในสวนเรานี่แหละ เอามาล้อมๆนะครับ บางๆพอ ไม่ต้องล้อมเยอะนะครับ อ้าวน้ำมาแล้วนะครับ เราก็ทำการรดน้ำเลยเป็น ฝักบัวเจ้าช้างน้อยตัวเดิมนะครับ ที่เราใช้เป็นประจำ อ่ารดไปรอบๆนะครับ เมื่อกี้ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ รับชมและติดตามดูขั้นตอนในการปลูก ฟักทองยักษ์กันนะครับ เดี๋ยวได้ผลยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะอัปเดต ให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ ว่าเขาจะมีการเจริญเติบโต ไปได้ขนาดไหนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ